หรือว่ากางเกงในเนี่ยถ้าเราบิดคลี่อยากให้มันเป็นเลข8เนี่ยมันจะเพิ่มความเหนื่อยล้าอะไรลงไปมากหรือเปล่าหรือว่าทำไมเขาไม่ทำทำไมเขาทำไม่ได้อันนี้จากใจภรรยา
ก็เลยต้องมีเมียไง
ฮะ แค่ง่ายๆแค่นั้นเลยเหรอ
ก็เลยต้องมีเมียไง
มีเมียไม่ใช่คนใช้นะคะ
ไม่ใช่คนใช้เราก็ต้องมีเมียคอยตักเตือนเราไง
ตักเตือน
คือคนเป็นสามีเนี่ยนะสามีมันก็คือเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่โตนะ
น่ารักเนี่ยถ้าเรา
ใช่ไหมผู้ชายก็คือลูกชายเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แม่คอยตักคอยเตือนคอยตี
อ่า
แล้วพอแก่ตัวโตขึ้นมาสู่วัยหนึ่งหลุดจากอ้อมอกแม่ก็เมียนี่แหละสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องการ backup อ่ะ
อ่า
คนที่แบบหลังบ้านอ่ะแม่ก็คือหลังบ้านตอนที่เราเป็นเด็ก
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเราโตขึ้นเราแก่ขึ้นอ่ะเมียก็คือหลังบ้านเรานี่คือหนึ่งในหน้าที่ของความเป็นเมีย
โอเค
นี่มันคือ job description ของ การเป็นเมีย
เมีย
นั่นคือการควบคุมระเบียบบางอย่างที่แม่สามีไม่ได้ทำหน้าที่นั้นแล้ว
อืม อ่าก็แสดงว่าสรุปคือสามีก็คือลูกชายของเรา
เออ ใช่ เออคิดอย่างนี้
ถ้าเราถ้าเราปรับ mindset ว่าสามีก็คือลูกชายคนโตของเราทุกอย่างเราจะโอเคเพราะเราก็คงไม่ฟาดลูกถูกไหมด่า
เมียก็คือแม่เรานั่นแหละ
Okay.
เออเมียคือแม่
จงยอมรับข้อนี้เถอะว่าบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ต้องมีหลังบ้านที่ดีทุกคน